ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีกับ PK.Audio นะครับวันนี้เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยว พอดีมันเปิดรีมิกได้แล้ว แต่ว่าพอใช้กล้อง เปิดวิดีโอเนี่ย มันก็ หยุดไปนะครับ ก็เลยว่าเพลงมีแต่ลิขสิทธิ์ พอดีมือถือเครื่องไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้อง อาจจะสไลด์ขึ้นนะครับ เพื่อให้มีเสียงก็ถือว่าโอเคละอย่างเงี้ย ปัญหาคือ ลองเมื่อกี้ลงไปรอบนึงนะครับ ติดลิขสิทธิ์ลบด่วนเลย คราวนี้ก็เลยว่า อันนี้ ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ครับ DBX สองทางแท้นะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ออกยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวออกกดออกกดออก โอเค กดออกละ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ของแท้นะครับผมจะเป็นแบบนี้ หกพันห้าร้อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวนะครับ มันต้องระวังนิดนึงเผื่อไฟกระพาก อ่ะเหมือนเหมือนกับมหาจักรครับผมมีแปะตรงนี้นะครับ บอกก็ได้หาเห็นไหมมีแปะนะครับผม ส่วนมากก็ไม่อินไชน่าอยู่แล้วนะครับผม อ่า ของแท้ผลิตที่ไชน่า นะครับ ท่านจะดูของอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมครับผม นะครับ มีมาแค่หนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ท่านไหนสนใจติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ สภาพสวยนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่าง สองทางแท้นะครับผม เทสแล้วเสียงปกติทุกอย่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่นวนครปทุมธานี นะผมอันนี้แกะให้ดูด้านในเผื่อท่านไหนยังไม่เคยเห็นว่าเป็นยังไงตรงนี้ นะครับ ของก๊อปไม่มีแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นสองทางจะเป็นหม้อแปลงเทลอย แต่ถ้าเป็นรุ่นสามทางจะเป็นหม้อแปลง ก็เรียกหม้อแปลงคล้ายๆซีคอหรือทรานส์ฟอร์เมอร์ไม่รู้เรียกหม้อแปลงสองตัวนะครับ ถ้าเป็นของ สามทางจะเป็นหม้อแปลงสองตัว ถ้าเป็นสองทางจะเป็นหม้อแปลงหนึ่งตัวแบบเทอรอยนะครับผม นะครับ ของแท้สังเกตอย่างมันพ่นสีไม่หมดอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นของก๊อป ของก๊อปนี่พ่นสีหมดเนียบนะดูของแท้พ่นสีไม่หมดนะ พ่นแต่ด้านนอกด้านในไม่พ่นนะครับ นี่คือของแท้ทุก ทุกตัวท่านแกะดูเลยถ้าท่านไหนมีของมหาจักรของอะไรก็ช่างถ้าเป็นของแท้มันจะไม่พ่นสีหมดเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับไม่รู้ประหยัดอะไรนะ <laughs> เออพ่นไม่หมดนะครับมีเนี้ยพ่นเนี้ยนะครับ โอเคตัวนี้สองทางแท้นะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับ เดี๋ยวรอ มีมือถือเครื่องอยู่ก่อนวันนี้ วันนี้เจ๊ไปทำงานก็เลย ไม่มีมือถือเปิดนะครับผม อ๋อโปรยูโรเทคนี่พัดลมออกข้างหน้านะครับ ถึงว่าลมอะไรมาเป่ามือ พัดลมออกข้างหน้านะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่างนะตัวนี้เดิมๆสติกเกอร์ไม่ขาด โปรยูโรเทคโปรสองพันห้าขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผม ค่าส่งออกเองนะครับเพราะว่าแท่นใหญ่ยาวหนักเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูสติกเกอร์นะครับไม่ขาดนะครับอ่า เดิมๆสติกเกอร์ไม่ขาดอ่าไหนๆก็ไหนๆละขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง มิกซ์ อีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่อยู่นวนครปทุมธานีนะครับผม เดี๋ยวมีของมาขายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกคลิปนึงต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงมิกตัวนี้ด้วย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจบการเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ